HiYoro ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft อืมวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเซิร์ฟนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะพาทัวร์เซิร์ฟเนาะ แบบว่าพาดูว่า สิ่งปฏิสิ่งก่อสร้างทั้งหลายเป็นยังไง ที่พวกเราทำทำกันไว้ ก่อนที่จะปิดเซิร์ฟ เพราะว่ามันหนักเครื่องมาก ก็อันแรกก็คือเสาโทริอิที่เราสร้างไว้เนาะ แล้วก็ไอ้ไฟนี้มันเรียกว่าอะไรนะ mushroom ปะ mushroom shroom light เออใช่ใช่ แล้วก็พรมอันนี้ก็พรมมอสมาแปะไว้ อันต่อไปก็จะเป็น เอ่ม จะเรียกว่าบ้าน มันก็ไม่เชิงอะหอคอย มันก็ไม่ค่อยใช่ปะเอ่มบ้านเราเอง ใช่ บ้านเราทรงกะว่าจะทำทรงปราสาท แต่ก็แบบว่า แค่นี้ก็ใหญ่พอแล้ว เดี๋ยวพาทัวร์เป็นรอบสุดท้าย ขึ้นชั้นสองไปจะเป็นโซนใช้ชีวิตนะฮะ นี่ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีน้องเซนคุงนั่งเฝ้าอยู่ กับวิวทะเล ข้างหลังตอนแรกก็กะว่าจะทำแบบทางเชื่อมออกไป ก็เลยทำไว้แล้วก็ไม่ได้ทำละ <laughs> แบบว่า มัน มันต้องทำนู่นทำนี่เยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะฮะ โซนนี้ก็จะเป็นคลังเก็บของ เดินมาหน้าคลังเก็บของก็จะมีเตาเผาอัตโนมัติอยู่ กึ่งกึ่งอัตโนมัติกึ่งกึ่งแมนนวล แล้วก็คลังเก็บของที่เราเป็นคนจัดแล้วก็แยกประเภทของไว้ แล้วก็อันนี้คือฟาร์ม sugar cane ที่เพิ่งสร้างล่าสุด เราไปหา shroomlight มาเยอะก็เลยแบบว่าเออทำแบบเหมือนแพ sugar cane มาทำฟาร์มไว้ตรงนี้ แล้วก็มีเอิ่มเทพน้ำกำลังลอยอยู่ ต่อไปก็จะเป็นบ้านของอานิกินะฮะ เป็นแบบว่าเหมือน tower เดี๋ยวดูสิ ซึ่งขึ้นมาหลายชั้นแล้วนะ ว้าววิวสวย ขึ้นมาขึ้นบันไดมาเรื่อยๆก็จะเป็นทางเชื่อมเนาะทางขึ้นบ้านของพี่ชาย เป็นลิฟต์น้ำขึ้นไปกับทางเชื่อมเกาะ ก็ขึ้นไปดูกันแล้วกัน โอเค นี่คือที่อยู่อาศัยของพี่ชายนะฮะ ก็ สูงมาก ตรงนี้เป็นเตียง อืม จะว่าไงดี ประตูปิดใส่หน้าอีก โอ้ยเอาเข้าไป ว้าว โคตรสูงเลย แบบไม่โหลดเลย เห็นแต่ทะเล น่าจะเป็นบ้านที่สูงที่สุดในเกาะแล้ว สูงมากๆ นู่นเทพน้ำกำลังกระโดดดีๆอยู่บนสะพาน ตรงนี้มีสวนขนาดเล็ก โอเค แล้วก็ยังมีทางขึ้นขึ้นไปอีกนะฮะ ลองขึ้นไปดูกัน อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านฟ้าเนาะ ถ้าทำเป็นทรงเหมือนหลังคาบ้านใช่ไหม แล้วลงยังไงนี่ โอ้ ตัวนี้ก็มีห้องด้วย ห้องโล่งๆหนึ่งห้อง เรา ตอนนี้เรากำลังหาทางลงอยู่ ซึ่งทางลงมันอยู่ที่ไหน ตรงนี้ก็ลงไม่ได้ ตรงนี้มันลิฟต์ขึ้น อ้าว อ้าว มีแต่ทางขึ้นไม่มีทางลง เอิ่ม เราไม่มีคาตาน่า คือแบบว่าในเซิร์ฟมันมี add-on เข้ามา add-on ดาบอะ ดาบมันทำให้บินได้ เรา เราเป็นคนเดียว <laughs> ที่ไม่มีคาตานะ เรา เราไม่ใช่คาตานะ เราเป็นอัศวิน <laughs> อัศวินถือ trident เราไม่ใช่คาตานะ ลงไงวะเนี่ย ลงไม่ได้ ช่วยด้วยเทพน้ำ เย้ เพื่อนเปิดถึงขั้นเปิดครีเอทีฟให้เลยคิดดูสิ นี่ก็จะเป็นบ้านเซมไปแบบภาพรวมนะฮะ แบบว่าข้างล่างดูเป็น tower ข้างบนก็น่าจะออกทรงคอนโดทำสูงขึ้นไปเรื่อยๆแน่เลย อันนี้มุมสูงของบ้านเรา ดูแหว่งๆนะไม่ค่อยสวย นี่มุมสูงเสาโทลี่ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยเสาโทลี่ สวยมาก สวยที่สุดที่เคยสร้างมา แล้วก็ตรงนี้ ไหนดูสิ ไปตรงนี้ก่อนละกัน บันไดสุดสวย ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของเพื่อนเราอีกคนหนึ่งนะฮะ บันไดสวยที่สุดในแมปแล้ว นักช่างทำบันได แต่บ้านช่างทำบันได แบบว่า ว้าว หินอยู่นี่หมดเลย บ้านช่างทำบันไดแบบ ยังไม่ได้สร้าง ช่างทำบันไดแบบว่า <laughs> ทำแต่บันได บ้านไม่มี บ้านไม่มีใช้ เอาต่อไป ไปดูตรงไหนก่อนดี อ่า ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านของเจ้าของแมปนะฮะ ทำทรงญี่ปุ่น เจ้าของแมปภูมิใจนำเสนอ เทพน้ำกำลังมายืนนำเสนอบ้านอยู่ บ้านทรงญี่ปุ่น ที่อยู่ในดงต้นซากุระ บ้านสีชมพู ว้าว ว้าว Look at that มีแมวเฝ้าด้วย แมวตัวนี้จ้องจะเล่นคุณถ้าคุณขโมยของ ไหน มีอะไรอีก โอ้ มีข้างหลังด้วย อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมไปเกาะข้างๆ มันจะเป็นภูเขาเชื่อมกัน มันจะเป็นภูเขาอยู่ห่างๆกันนะ เหมือนวันแรกที่เราเกิดมา พวกเราก็เกิดกันบนภูเขา แล้วก็กระโดดต่อมลงน้ำกัน โอ้ ประตูสวยนะเนี่ยที่นี่ มีน้ำตกอยู่ข้างๆด้วย เออ ประตูหน้าต่างของไม้ไผ่มันสวยดีเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอต้องลองใช้หน่อยละ ขออนุญาตนะครับ มีใครอยู่ไหม จะเปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ เนาะ ในนี้เป็นคลังเก็บของ มีชั้นสองด้วย หน้าต่างสวยดี โอ้ มีน้องเหมียวเฝ้าเหมือนเดิมนะฮะ สรุปนี่ไม่ใช่บ้านคนแต่เป็นบ้านแมว ต่อไปก็จะเป็น จุดเกิดของพวก เอ่อ ไม่ใช่จุดเกิดสิ ฐานทัพของพวกเราในช่วงแรกๆนะฮะ หรือก็คือเหมืองนั่นเอง บ้านเหมือง ก็ของมันยังย้ายออกไปไม่หมดอะเนาะ กะว่าจะไปไว้ตรงกลางให้หมดอะไรเงี้ย เมื่อก่อนตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนพวกเรานะฮะ ตรงกลาง นอนกันตรงกลาง ห้องเจ้า ทางนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนทางออกฉุกเฉิน เปิดประตูออกไปแล้วก็กระโดดออกไป ฟิวออกไปเลย แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของ เจ้าของเซิร์ฟนะฮะ มีระเบียงด้วย โอ้วิวสวย ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่ม ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งอะ ตอนนั้นแบบว่า ขยายออก ขุดขุดขยายออก ใครจะนอนตรงไหนก็ได้อะไรอย่างงี้ ตรงนี้ก็จะ ห้องแผนที่ ตอนแรกกะว่าจะทำเป็นห้องแผนที่อะเนาะ ต่อไปก็จะเป็นที่สุดท้ายแล้ว จุดก่อสร้างสุดท้ายที่เราได้ไปสร้างไว้ อะไรนะ มันวาร์ปได้ไหมอ่ะ อ๋อ ไม่ได้ เป็นครีเอทีฟมาวาร์ปไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เข้าทางประตูเนเธอร์ก็ได้ น่าจะไปครีเอทีฟมันก็จะโหลดไวอยู่แล้ว เรา จุดก่อสร้างสุดท้ายที่เราไปทำไว้ก็คือบ้านของวิลเลจเจอร์ โอเค เอาล่ะถึงหมู่บ้านแล้ว นี่คือภาพรวมของหมู่บ้าน อันนี้คือทรงดั้งเดิมของหมู่บ้านนะ คือตรงโซนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรอะ ที่ไปสร้างไว้จะเป็นอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาเดินไปดู ตรงนี้ ก็คือบ้านที่เราทำไว้ ทำเสร็จแล้วด้วย บ้านของที่รีโนเวทเนาะ บ้านของวิลเลจเจอร์ มีเจ้าของบ้านนอนอยู่บนเตียงด้วย ก็จะทรงประมาณเนี้ย กะว่าจะทำเป็นบ้านสมิธอ่ะ อืม บ้านช่างตีเหล็ก แล้วก็ทำถนนไว้ ทำเสาไฟไว้ สวยมากเลยนะ <laughs> สวยแบบเสาโทลี ก็เป็นว่า เอิ่ม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ละกัน หมดละ พาทัวร์ สิ่งก่อสร้างทั้งหลายที่พวกเราทำทำกันในแมปนี้นะฮะ เป็นคลิปสุดท้ายละ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณครับ チャンネル登録してね。